Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
Nine.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมโอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ ไอ ดี นะครับผม แอล วาย Lego นะครับเป็น ไอ ดี ของ Atom นะครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เลิกเล่นมานานนะครับผมหลายเดือนเลยนะครับผมก็จะเอา ไอ ดี นี้นะครับผมมาปึกมาปึกอะไรล่ะมาปลุกฟื้นคืนชีพนะครับให้ไปยืนตำนานเหมือนเดิมนะครับผมไปยืนตำนานแล้วติด top เหมือนเดิมซึ่ง ไอ ดี นี้แต่ก่อนนี่คือดุมากๆนะครับผมแล้วก็หยุดเล่นไปก็เป็น meta เก่าไปเลยนะผมเพิ่งมา อ่าเล่นตอนที่ตัวแสงโสมมานะครับผมแล้วก็ได้สุ่มเพิ่มมาทั้งกับปะทั้งอาเนียทั้งยอนะครับแต่ผมไม่ได้ลงคลิปนะผมเติมไปอีกหลายบาทนะแล้วก็มันจะเป็นคอนเทนต์ประจำช่องผมด้วยสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมปลุก ไอ ดี เก่าให้กลับมาเทพนะครับผมมาจัดไปครับ ไอ ดี นี้นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกบนะครับแม่คิดถึงซะเหลือเกินนะครับสำหรับการสุ่มกบของช่อง LUNG YUT Channel นะครับวันนี้เรามากับอีก ไอ ดี ที่จะรื้อฟื้นกลับคืนสู่ความเป็นเทพอีกครั้งนะครับก็คือ ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับมีงบประมาณอยู่ สามพันเก้าร้อย นะฮะเราจะมาสุ่มกบนะครับให้หมดรูบี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเหลือไว้สักสามร้อยหรือหกร้อยนะครับมาลั่นตู้ยอกันหน่อยแล้วกันนะส่วนเกียร์เนี่ยค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวรองบประมาณก่อนนะครับซึ่งจะเดินเกมนะครับโดยที่ให้ไม่เจ็บตัวมากที่สุดก็คือจะเติมให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เกียร์มันสุดอยู่แล้วครับเกียร์มันพร้อมรบอยู่แล้วครับเราแค่นำ Ranger ตัวที่เก่งๆเข้ามาเท่านั้นเองเลยนะครับแล้วก็มาเล่น พี วี พี นะครับผมแล้วก็ผมจะดัน ไอ ดี นี้ขึ้นลีกตำนานแล้วไปโลดแล่นใน ไอ ดี นี้นะครับผมไปโลดแล่นในลีกตำนานนะครับกับ ไอ ดี หลักนะครับมาจัดไปนะครับผมก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมมี ไอ ดี อยู่ในมือเนี่ยประมาณ สี่ ห้า ไอ ดี แล้วนะครับห้า ไอ ดี นะครับฟรีสองเติมสามนะครับจัดไปครับทุกคนมา ตู้กบนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ไหนก็พยายามไปย้อนดูในไลฟ์ผมบ่อยๆนะเพราะว่าผมจะเอา ไอ ดี นี้ขึ้นมาเล่นบ่อยมากๆเลยในช่วงหลังๆนะเรียกได้ว่าค่อนข้างบ่อยกว่า ไอ ดี รองด้วยซ้ำนะครับซึ่ง ไอ ดี รองมีโซดาโซดาอะไรนะซึ่ง ไอ ดี รองมีโซดานะแต่ ไอ ดี นี้ไม่มีนะครับก็ เป็น เป็น meta เก่าเลยนะครับไม่มีทั้งเดนจิไม่มีทั้ง power โอ้โหไม่มีตัวอะไรเลยไม่มีเตี้ยอะไรสักอย่างนะครับจัดไปครับ กบนะฮะเอากบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กบแดงนะครับผมมาจัดไปนะฮะที่ไม่ใช่กบแดงแปดดาวจะเป็นกบเก้ากบดำกบม่วงก็ได้หมดนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ขาดมากๆจัดไปครับสองร้อยแรกจะเป็นอย่างไรครับท่าน กูไม่อยากได้กบแดงแต่มึงก็เอากบแดงมาให้กู โอ้โหกบดำโอ้โห มันเจ็บจี๊ดเข้าไปข้างในนะครับสำหรับกบแดง <laughs> จัดไปครับผมยกเลิกสามครั้งฮะท่านผู้ชมไปนะครับ กดทีเผลอข้ามไปเลยโบร เอาวะ ถือว่าไม่มีกบแดงอยู่ในสารระบบนะครับผมจัดไปต่อเลยครับไอดีนี้ไม่มีกบเลยนะมีแต่กบแดงครับเยอะแยะเลยส่วนกบม่วงกับกบดำเนี่ยผมเอาไปปั้นตัวใหม่ๆไปหมดแล้วนะครับซึ่งจำเป็นต้องปั้นทุกตัวเลยนะครับที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นกับปะหรือว่ายอหรือว่าอาเนียนั่นเองนะครับแล้วผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับตำแหน่งเดิม ไฮเปอร์ลีโอนานะครับแปดดาวสายไหวพริบด้วย เออเพื่อน มันจุกอกว่าเพื่อนไฮเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาวสายไหวพริบอีกแล้วเพื่อนอย่าบอกนะว่าจะเป็นไฮเปอร์ลีโอนาร์ดแปด <laughs> โอ้โห ลวกเกินนะครับเพื่อน <laughs> ดูสิม่วงเลยครับโอ้โห มึงหวังจะให้แบบกบเก้าดาวมาสักนิดได้ไหมครับ ข้ามไปโอ้ my god ก็ยังไม่เห็นกบเก้าดาวนะครับซึ่ง ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ ไอ ดี ใหม่ๆดิ ไอ ดี เนี้ยมันจะเป็นมากนะกบเก้าดาวไม่ได้ดองเลยครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายเดือนครับ หกเจ็ด เดือนเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยอยู่ในลีกเงินนะฮะ ตอนนี้ลุงมาดันอยู่อ่า Master หนึ่งนะฮะจัดไปครับผมลุยฮะ ครับ อืมกบเก้าดาวก็ยังไม่เห็นครับท่านผู้ชม เอายังไงออกมาหน้าโฮมก่อนแล้วกันนะครับ กบเก้าดาวอยู่ไหนครับเพื่อนผมไม่เปลี่ยนภาษาเลยนะผมจะเล่นจะใช้แบบนี้ไปเลยไม่เปลี่ยนภาษาครับท้าทายระบบฮะยกเลิกสามครั้งครับจัดไปครับท่านผู้ชมมาเบื้ออืมก็ยังไม่เห็นกบเก้าดาวเหมือนเดิมครับ โอ้โหสุดจัดสุดจริงครับจิงกระเบลเลยฮะมาจัดไปฮะ โอเคแล้วก็ ไอ ดี นี้เนี่ยเดือนหน้านะครับผมจะเล่นเขาวงกตด้วยนะ ไอ ดี นี้เดี๋ยวมาดูว่าจะจบได้โปรไฟล์ทองหรือเปล่านะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับรอติดตามได้ในไลฟ์สดเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โห hyper แปดดาว hyper แปดดาวอีกแล้วโอ้ ทำไมจะหมานแต่ hyper แปดดาวแท้โอ้ยอะไรวะเนี่ยทุกคนกบเก้าดาวอยู่ไหนล่ะ กบเก้าดาวอยู่ไหนล่ะเพื่อนโอ้โหมี Ranger ที่เราจะต้องการปั้นอยู่นะครับเดี๋ยวคริสต์มาสมาเนี่ยโอ้โหจะมี ruby เปิดหรือเปล่าว่าคริสต์มาสมาขอกบเก้าดาวสองตัวไปหยุดเลยหยุดเลยทีเดียว กบม่วงเปิดโอ้ยกบดำเปิดเออกบม่วงอีกแล้วกบเก้าดาวมันมีไหมเนี่ย กบเก้าไอดีนี้ทำไมมันเกลือขนาดนี้วะทุกคนโอ้โหเกลือเกินมา จัดไปกดค่ะอืมสวยสวยพี่สวย <laughs> สวยพี่สวยครับจังหวะนี้อีกตัวเดียวนะผมพอเลยนะผมพอเลยนะเออเก็บรูบี้ไว้ดีไหมหรือว่าจะไปลั่นอาเนียลิงสองตัวนะพรตันเอ้ไม่ใช่อาเนียยอฮะผมเหลืออีกสองตัวพรตันฮะแต่ว่าออกยากซะเหลือเกินนะตู้คู่เทพเนี่ยผมสุ่มผมกลัวมันจะออกอาเนียไงอาเนียผมเต็มทีมแล้วอ่ะปื๊ดอืมนะลั่นกบไปเลยละกันนะฮะจังหวะนี้ยกเลิกไป ยกเลิกสามครั้งมาลุยกันต่อฮะทุกคนดูดิปื๊ดอืม What the hell เฮ้ยเบาๆเบาๆอย่าเสียงดังเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินเก้าดาวสองตัวขอสองให้สามครับดวงดีจัดนะโอ้โห เหลือตั้งพันเจ็ดครับกบเก้าดาวมีสามตัวแล้วอ่ะเพื่อนโอ้โหเลทแตกนะครับเนี่ยใครเห็นก็ต้องมาดูเนี่ยโอ้โหตั้งไหวผมพอเลยดีนี้ผมพอเลยดีไหมเนี่ยเพื่อนผมพอเลยดีไหมกดข้าม อืมตกใจ นึกว่ากบเก้าดาวมาอีกเพื่อนโอ้โหขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวนึงไป ขออีกตัวไหมขออีกตัวนึงหน้าโฮมหน้าโฮมขอตัวตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะครับกลับเข้าไปใหม่ครับโอ้โหโลภมากแล้วไงโลภมากลาภหายไงเออโลภมากระวังจะลาภหายนะยกเลิกสามครั้งครับนี่ครับไม่เปลี่ยนภาษาด้วยนะเป็นไงโอ้เก่าเกิน อืมแม่งเอ้ยแดงหมดเลยเพื่อนเอาหัวเอาเร็ว โอ้โหแรกๆดูดีหลังๆ ดูเป็นเออครบครับ ที่โหเหลือเชื่อครับทุกคนบี้มี สามพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่ง ครับผมใช้ ผมใช้รูบี้เพียงแค่ สองพันแปดร้อย ครับทุกคนโอ้เหลือเชื่อรูบี้ สองพันแปดร้อย ได้กบเก้าดาวสี่ตัวทุกคนมีใครเคยทำได้แบบผมบ้างไหมแหม ลุงยุทธก็เคยทำได้บ่อยเหมือนกันนะเฮ้ยจริงเหรอลุงยุทธลุงยุทธทำได้บ่อยจริงเหรอเออจริงได้จริงเซ่ลุงยุทธทำได้บ่อยเพราะลุงยุทธมันมือทองลุงยุทธมันสุ่มดีและที่สำคัญนะครับรูบี้ร้านลุงยุทธเนี่ยโอ้โหแจ่มโบรนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงโอ้โหบอกได้เลยว่าดวงดีจะจัดนะกบที่ได้มาคือแบบบึ้มบึ้มเลยนะทุกคนดูดิหนึ่ง กบเก้าใช่ไหมสองสามโอ้โหเน้นเน้นสี่ตัวเพื่อนกบเก้าเอาสี่ตัวเพื่อนที่ได้มาโอ้โห เป็นยังไงรูบี้ร้าน LUNG YUT นะครับผมเติมถูกเติมไวต้อง LUNG YUT Channel เท่านั้นนะครับผมเพจ LUNG YUT Channel นะครับไปติดตามใครอยากซื้อรูบี้ทักไปครับรูบี้ปลุกเสกครับท่านผู้ชมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ครับ